ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ M สาวเหนือพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยววัดลองตองนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในค่ะ จุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระนะคะ พระประหลัดจรูญโกสโลค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระแล้วก็พระพิฆเนศด้วยนะคะ จุดบริเวณนี้จะเป็นโบสถ์วัดนะคะ ด้านหน้าซุ้มประตูจะมีพระราหูนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นหอระฆังนะคะ ค่ะ จุดบริเวณรอบๆโบสถ์วัดนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เงียบสงบมากๆเลยนะคะ จุดบริเวณนี้จะมีองค์พระด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีศาลาริมน้ำด้วยนะคะ ร่มรื่นมากเลยค่ะ บันไดพญานาคสวยงามมากๆเลยนะคะ มีลูกนิมิตจำลองด้วยนะคะ ของวัดลองตองค่ะ ส่วนจุดบริเวณนี้เป็นจุดเช็คอินนะคะ จุดบริเวณนี้จะมีองค์พระนาคปกนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระแก้วมรกตนะคะ แล้วก็องค์พระ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์หลวงพ่อโตนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์พระราหูนะคะ จะมีวิถีชีวิตของชาวบ้านด้วยนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีองค์ใหญ่กับองค์เล็กค่ะ แล้วก็จะมีจุดไหว้บูชาด้วยนะคะ ก็จะมีสามล้อเก่าโบราณด้วยค่ะ แล้วก็จักรยานโบราณด้วยนะคะ หาดูได้ยากนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็นไอ้ไข่นะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็น อนุสาวรีย์คุณย่าโมนะคะ โอ้ มีนกยุงด้วยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะคะ ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นกยูงนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้จะเป็น เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ นะคะ เขาจะมีเรือนหลังเล็กๆให้ด้วยนะคะ จุดบริเวณรอบๆวัดนะคะ เงียบสงบมากๆเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ